สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวง ครึ่งเดือนหลังครึ่งครึ่งเดือนหลังโอ้ย <laughs> ครึ่งเดือนครึ่งเดือนหลังมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของคนที่เกิด แต่ละวันนะ มาดูกันว่าดวงชะตาของทั้ง เจ็ด วันเกิดเนาะ แต่ละวันเกิดจะมีอะไรที่เป็นข่าวดี เป็นสิ่งดีๆ เป็นเซอร์ไพรส์ เป็นเรื่องราวดีๆ เกิดขึ้นกันบ้าง เออ นะ อ่ะ เดี๋ยวไล่ไปทีละวันเกิดเลย เริ่มต้นจากคนที่เกิดในวันอาทิตย์ก่อนนะ ก่อนอื่นขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะ โอ้ย อ่ะ สับไพ่ก่อน สับไพ่ก่อนนะคะ เริ่มต้นจากคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะ ต้องบอกเลยคนที่เกิดในวันอาทิตย์ที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะ คือผู้โชคดีเนาะที่ได้เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ แสดงว่าในครึ่งเดือนหลังนะ หรือว่าช่วงสิ้นเดือนนะคะ มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด น่าจะมีข่าวดี มีเรื่องดีๆ มีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนหยิบไพ่สามใบนะคะ ใบที่หนึ่งมาค่ะ ขอดูพลังงานหน่อยสิ โอ้โห ใบที่สองมาค่ะ และใบที่สาม อืม ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะคะ ขออีกสักสองใบละกันนะ เพื่อความชัดเจน โอเค ใบที่สุดท้าย โอ้โห คนวันอาทิตย์เนาะที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่แสดงว่าดวงชะตาของคุณมีโอกาสเหลือเกินว่าหลัง สิบหก มีนาเป็นต้นไปหรือว่าหลังช่วงสิ้นเดือนเนาะครึ่งเดือนหลังมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีโอกาสว่าดวงชะตาจะพ้นเคราะห์นะพ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยนะดูเหมือนกับว่าดวงชะตาจะกลับมาสดใสมีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตนะดวงชะตาจะได้มีความอุดมสมบูรณ์นะมีหลักมีฐานมีความมั่นคงการงานอาจจะมั่นคงธุรกิจอาจจะก้าวหน้าหรือขยับขยายเติบโตนะในเรื่องของการเงินก็มีเงินเพิ่มพูนอุดมสมบูรณ์ได้รับทรัพย์นะได้รับหยิบจับได้มีโอกาสทางการเงินขอพรสิ่งใดไว้มีโอกาสสมดังใจปรารถนาโชคลาภก็ถามหาก็มีมานะส่วนในเรื่องความรักนั้นหนาก็ต้องบอกเลยว่ามากมี <laughs> มีโอกาสความรักก็มีโอกาสที่จะได้เจอความรักที่ดีความรักที่พาชีวิตไปสู่จุดที่ดีจุดที่ พาชีวิตเจริญรุ่งเรืองเติบโตก้าวหน้าด้วยเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะดูจากพลังงานตรงนี้ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ต้องบอกว่าเป็น สัปดาห์เนาะ เอ่อ เป็น เป็นครึ่งเดือนหลังนะ ที่จะนำพาชีวิตของคุณไปสู่จุดที่อุดมสมบูรณ์ เป็นจุดที่มีความมั่นคง มีความมั่งคั่ง มีความ เอ่อ สดใสสดชื่นนะคะ เอ่อ มีโอ- มีโอกาสทั้งในเรื่องของการงานที่ก้าวหน้า ธุรกิจที่รุ่งเรืองนะ การเงินที่เพิ่มพูน แล้วก็ความรักที่สดใส แล้วก็นำพาชีวิตไปสู่จุดที่ดี มีโชคลาภเข้าสู่ชีวิต มีสิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิต อะไรที่ไม่ดีจบไป พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย เจอแต่สิ่งใหม่ๆที่เป็นสิ่งที่สดใสและนำพาชีวิตให้เบิกบาน เออ ใครรักคุณนายอย่าลืมหิวนาย แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ อ่า ต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์กันบ้างจ้ะนะ มาดูกันว่า ครึ่งเดือนหลังมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะ ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรคนที่เกิดในวันจันทร์ ขอ สามถึงห้า ใบนะคะ อ่ะ ขอดูพลังงานหน่อยคนที่เกิดในวันจันทร์ ใบที่หนึ่งมาค่ะ ใบที่สองมาค่ะ โอ้ ก้าวหน้า ใบที่สามมาค่ะ โอ้ อุดมสมบูรณ์นะ ใบที่สี่มาค่ะ อ่า ใบที่ห้ามาค่ะ ขอดูพลังงานหน่อย โอเค โอ้ กดกริ่งเลย คนที่เกิดในวันจันทร์เนาะ ขอแสดงความยินดีด้วยเลยนะคะ คนที่เกิดในวันจันทร์ที่ผ่านมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ หลังจากที่คุณฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคบททดสอบมาก็มากมี เจอคนลังกงลังแกนะ ทำคุณคนไม่ขึ้นหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่นะ หรืออาจจะมีติดขัดอะไรบางอย่างในชีวิตเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมา ครึ่งเดือนหลังมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป หรือตั้งแต่ สิบหก มีนาคมเป็นต้นไปนั่นแหละนะ มีโอกาสเหลือเกินว่าดวงชะตาชีวิตของคุณจะเริ่มก้าวหน้าแล้วนะ เออ กลับมาผงาดง้ำค้ำโลกแล้ว <laughs> มีโอกาสเหลือเกินว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นได้ก้าวหน้าได้เติบโตได้เจริญรุ่งเรืองได้เจริญรุ่งโรจน์ เออ มีโอกาสเหลือเกินว่าดวงชะตาชีวิตของคุณนะ ดวงเปิดฟ้าเปิดอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเปิดทางให้กับคุณแล้ว เออ มีโอกาสเหลือเกินว่าในเรื่องของการงานอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโยกย้ายนะ ปรับระดับเลื่อนระดับนะคะ หรือเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่ขึ้นเติบโตขึ้น ถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของธุรกิจก็ต้องบอกว่าขยับขยายเติบโตเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ก้าวหน้า หลังจากที่ก่อนหน้านี้อาจจะติดขัดบ้างอะไรก็แล้วก็แล้วแต่ แต่ดูเหมือนกับว่าจะมีการจัดทิศจัดทางนะ ดวงชะตาจัดทิศจัดทางจัดที่จัดทางให้ทำให้การงานก้าวหน้า ธุรกิจรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ การเงินก็ต้องบอกเลยนะ งานมาดีขนาดนี้เงินก็เพิ่มพูนนะสินะ เออ การเงินก็หลั่งไหลไหลมาเทมา เงินมีเพิ่มพูน มีเงิน เพิ่มมากขึ้นนะ มีเงินไหลกองมีทองไหลมานะ มีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมานะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภก็ต้องบอกเลยโชคลาภมีนะจ๊ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้อาจจะติดขัดหรือบางครั้งบางทีเฉียดไปเฉียดมาอะไรต่างๆนะ ไม่ไม่ไม่โดนสักทีนะ มีโอกาสเหลือเกินว่าหลังจากตั้งแต่ สิบหก มีนาคมเป็นต้นไปนี้ มีโอกาสว่าในเรื่องของโชคลาภจะถามหาชีวิตเจริญก้าวหน้าเติบโตรุ่งเรืองมีสิ่งดีๆเข้ามาแบบไม่หยุดหย่อนเออส่วนในเรื่องของความรักมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจ คนที่นำพาชีวิตให้อุดมสมบูรณ์ คนที่นำพาชีวิตให้รู้สึกสดใสสดชื่น เบิกบานแฮปปี้มีความสุข คนที่นำพาชีวิตไปสู่ความก้าวหน้า เออ ใครแล้วครับนาย อย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ อ่าต่อมาคนที่เกิดในวันอังคารกันบ้างค่ะ คนที่เกิดในวันอังคารมาดูกันว่าดวงชะตาจะเป็นอย่างไร ครึ่งเดือนหลังมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะ คนที่เกิดในวันอังคารใบที่หนึ่งมาค่ะ ใบที่สองมาค่ะ อืม ใบที่สามมาค่ะ โอ้ว้าว ใบที่สี่มาค่ะ เออ ใบที่ห้ามาค่ะ โอเค โอ้โห คนที่เกิดในวันอังคารนะ ขอแสดงความยินดีด้วยเลยนะ คนที่เกิดในวันอังคารที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ ต้องบอกเลยคือคนที่ดวงดี แต้มบุญสูง ดวงชะตาดี มีโอกาสมีโชคมีลาภ เออ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะว่าเป็นช่วงเวลานาทีทองของคุณเลยนะ อะไรที่เคยติดขัดต้องบอกเลยถูกขจัดหมดสิ้นไปแล้วสิบหก มีนาคมเป็นต้นไป ครึ่งเดือนหลังมีนาคมเป็นต้นไป มีโอกาสเหลือเกินว่าดวงชะตาชีวิตแต้มบุญจะทำงานบุญกุศลที่สร้างมาจะทำงาน มีโอกาสว่าการงานอาจจะเจริญเติบโตก้าวหน้า การธุรกิจก็มีโอกาสขยับขยายเติบโต มีคู่บุญคู่ทรัพย์คู่สินคู่เงินคู่ทอง partner หุ้นส่วนกัลยาณมิตรร่อมตัวจะผลักดันส่งเสริมทำให้คุณมีโอกาสทางการเงินที่ดี ธุรกิจปังปุริเย่นะ มีโอกาสเหลือเกินโดดเด่นมากๆในเรื่องของโชคลาภ ดูเหมือนกับว่าจะมีโอกาสมีโชคมีลาภนะ เสี่ยงโชคมีโอกาสได้นะ ลาภลอยมีโอกาสมา แล้วถ้าเกิดว่าในเรื่องของความรักต้องบอกเลยว่ามีแต่คนร่ำคนรวยมาถามหา มีโอกาสว่าจะได้เจอคู่พารวย เออ คู่เสริมดวง คู่พารวย แต้มบุญสูงมากในช่วงเวลานาทีนี้นะ มีโอกาสหยิบจับอะไรประสบความสำเร็จ การงานดี การ เงินก็หลั่งไหลไหลมาเทมา มีเงินไหลไหลกอง มีทองไหลมา มีโชคลาภมากมายมหาศาลนะ ธุรกิจการงานก็เจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ก้าวหน้า ความรักดีมากๆ เพราะจะได้เจอคู่ทรัพย์คู่สินคู่เงินคู่ทอง คู่ที่เสริมดวงกันในเรื่องของการเงิน ทำให้เจอกันแล้วพารวย เจอกันแล้วพาเป็นมหาเศรษฐี เออ เจอกันแล้วพาชีวิตดี เจอกันแล้วมีแต่ความร่ำรวย เออ ใครแล้วคำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ เอาล่ะ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกันบ้างค่ะนะ มาดูกันคนที่เกิดในวันพุธครึ่งเดือนหลังมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไรคนที่เกิดในวันพุธเนาะ สามถึงห้า ใบ ใบที่หนึ่งมาค่ะ โอ้ สวรรค์สรรสร้าง นะ โอ้ สวรรค์นะ <laughs> ใบที่สอง ใบที่สาม เอาล่ะ คิดกันใหญ่ใบที่สี่มาค่ะ อืม ใบที่ห้ามาค่ะ โอ้โห คนที่เกิดในวันพุธนะ คนที่เกิดในวันพุธ คนที่เกิดในวันพุธ โอ้ คนที่เกิดในวันพุธนะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คนที่เกิดในวันพุธที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าตั้งแต่ สิบหก มีนาคมเป็นต้นไปจะเป็นช่วงเวลานาทีชีวิตดวงชะตาที่จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตคุณค่ะ มีโชคดีนะ มีความสำเร็จ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาประชุมนุมนะ ชุมนุมกันช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อนะ ทำให้ชีวิตของคุณต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆนะ มี มีความเป็นอิสระนะ มีโอกาสได้ยิ่งใหญ่ได้เติบโตนะ ในเรื่องของการงานต้องบอกเลยมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสที่กัลยาณมิตรที่ดีอยู่รายล้อมรอบตัวนะ ผลักดันส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือทำให้การงานของคุณเจริญเติบโตก้าวหน้านะ ถ้าเกิดว่าเป็นธุรกิจก็ต้องบอกเลยธุรกิจจะมีลูกค้าลูกหาเข้ามามากนะคะ มีแต่คนอยากจะทำธุรกิจด้วยนะ มีแต่คนอยากจะเข้าหาการเงินการทอง หลั่งไหลไหลมาเทมามีโอกาสดีๆทำให้ชีวิตเจริญก้าวหน้าเติบโต มีโอกาสปลดหนี้ได้ มีโอกาสว่าชีวิตจะเป็นอิสระนะคะ ใช้เงินได้อย่างอิสระ เป็นอิสระทางการเงิน เออ ส่วนในเรื่องของโชคลาภต้องบอกโชคลาภมีนะ มีโอกาสเหลือเกินว่ามีเซนส์มีสัมผัสพิเศษอะไรบางสิ่งบางอย่างสื่อสารได้ติดต่อได้อาจจะฝันหรืออะไรต่างๆ ทำให้มีโอกาสในเรื่องของโชคลาภด้วยนะ ส่วนในเรื่องของความรักมีมาให้เลือกจ้ะ มีมาให้เลือกเลยนะ หลังจากที่ผ่านมานะ คนที่เกิดในวันพุธอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะติดขัดหรือมีอะไรบางอย่างที่มันไม่เป็นไปดังใจ มีอะไรบางอย่างเสียหายอะไรก็แล้วแต่ แต่ต้องบอกเลยนั่นคือการนั่นคือสิ่งที่สวรรค์สรรสร้างนะ มันเหมือนกับว่าอะไรที่ไม่ดีจบไป อะไรที่ไม่ใช่จบไป หรือบางครั้งบางทีมันอาจจะเป็นการเรียนรู้ ที่สวรรค์สรรสร้างมาให้คุณได้เรียนรู้ในเรื่องของการใช้ชีวิต แต่ว่าหลังจากนี้ สิบหก มีนาคมเป็นต้นไปต้องบอกเลยว่าหลังจากได้เรียนรู้แล้วชีวิตเติบโต จะมีสิ่งดีๆมาให้ มีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์เป็นใหญ่เป็นโต เป็นอิสระนะ เอ่อ อิสระทางการเงินใช้ชีวิตได้อย่างแฮปปี้มีความสุข มีคนคอย support ช่วยเหลือคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวแน่นอน จะมีคนคอยช่วยเหลือตลอดเวลาทั้งเรื่องการงานธุรกิจการเงินรวมไปถึงในเรื่องของความรักก็จะมี choice มีทางเลือกนะ ได้เจอคนดีๆ คนที่ใช่คนที่จะนำพาชีวิตให้เติบโตเติบใหญ่ คนที่จะนำพาให้ชีวิตได้มีชีวิตที่สดใสแล้วก็รู้สึก เอ่อ แฮปปี้มีความสุขสดใสสวยงาม เออ ใครแล้วความนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ อ่ะต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีกันบ้างนะคะอ่ะมาดูกันว่าครึ่งเดือนหลังมีนาคมนะสิบหกมีนาคมเป็นต้นไปนะดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไรขอดูพลังงานหน่อยคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี สามถึงห้า ใบใบที่หนึ่งมาค่ะโอ้โหมีช้อยมีทางเลือกใบที่สองมาค่ะใบที่สามมาค่ะอืมโอ้โหมีชื่อเสียงใบที่สี่มาค่ะโอ้โห ร้อนมันร้อนเป็นไฟนะมีพลังงานดีๆเหลือเกินอ้าวโอ้ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีแล้วเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ มีโอกาสเหลือเกินว่าสิบหกมีนาเป็นต้นไปนะมีโอกาสว่าจะมีโชคลาภเข้ามาถ่ายทักเออมีโอกาสเหลือเกินว่าสิบหกมีนาจะมีโชคมีลาภจะมีชื่อเสียงโด่งดังจะมีโอกาสร่ำรวยเออดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะสิบหกมีนาคมเป็นต้นไปครึ่งเดือนหลังมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะเป็นช่วงเวลานาทีทองของชีวิตดูเหมือนกับว่าคุณจะมีโอกาสดีๆมีโชคดีๆเข้ามานะเข้ามาในชีวิตนะและต้องบอกเลยว่ามีโอกาสมีโชคลาภด้วยยานพาหนะจะให้โชคลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคลาภกับคุณนะมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังเปล่งประกายความเป็นดาวเกิดขึ้นในออร่าราศีของคุณราศีจับออร่าจับมีโอกาสหยิบจับอะไรประสบความสำเร็จโด่งดังโดดเด่นนะมีโอกาสโดดเด่นเด่นดังนะเออแล้วก็มีโอกาสที่จะ เขาเรียกว่าชีวิตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตนะเออสามารถ ช่วยเหลือผู้คนได้เออดูจากพลังงานตรงนี้ถ้าเกิดว่าทำงานก็ต้องบอกเลยมีโอกาสในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือมีไอเดียดีๆมีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์อะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้มีชื่อเสียงโด่งดังนะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเป็นที่ยอมรับของใครหลายๆคนในเรื่องของการงานโดดเด่นเด่นดังแน่นอนนะถ้าเป็นทำธุรกิจธุรกิจที่ทำอยู่จะมีชื่อเสียงธุรกิจที่ทำอยู่จะรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ก้าวหน้านะจะมีแต่ลูกค้าลูกหาเข้ามาไม่หยุดไม่หย่อนนะถ้าเป็นในเรื่องของการเงินก็ต้องบอกเลยเงินจะไหลกองทองจะไหลมามีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมามีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเฟือเหลือเก็บเหลือแบ่งปันเหลือทำบุญหรือช่วยเหลือผู้คนน่ะนะการเงินจะหลั่งไหลไหลมาเทมาชื่อเสียงโด่งดังการเงินดีมากๆมีเงินก้อนโตมีเงินหลั่งไหลแบบเป็นกระแส เข้าเลยอะนะเออนะเป็นกระแสเขาเรียกว่าเอ่อเงินกระแสกระแสเข้าเข้าชีวิตเลยนะ นะเป็นมีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาดังดุดดังน้ำกระแสไหลเข้าชีวิตเลยนะเออ แล้วก็ในเรื่องของโชคลาภมีโอกาสมีโชคลาภนะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากยานพาหนะนะคะมีโอกาสหรือว่าบุญกุศลที่คุณสร้างมานั่นแหละนะทำให้คุณมีโอกาสมีโชคลาภนะมีพลังงานดีๆในชีวิตต้องบอกว่าเป็นนาทีทองของชีวิตที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามาแบบมากมายมหาศาลนะถล่มทลายเลยทั้งชื่อเสียงนะเกียรติยศนะการเงินโชคลาภนะความโชคดีหลั่งไหลไหลมาเทมาส่วนในเรื่องของความรักก็ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เสน่ห์แรงจะมีคนแอบชื่นแอบชอบแอบชมเยอะนะด้วยเสน่ห์ของคุณด้วยความใจบุญสุนทานด้วยความดีความงามของคุณทำให้มีเสน่ห์มากมายอาจจะมีคนหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ชื่นชอบชื่นชมนิยมชมชอบในตัวคุณเป็นจำนวนมากนะเพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้เสน่ห์ดีนะการเงินก็ดีการงานก็ดีมีชื่อเสียงโด่งดังมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตตั้งแต่ สิบหก มีนาคมเป็นต้นไปเป็นช่วงเวลานาทีทองของชีวิตของคุณค่ะคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีเออใครแล้วทำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ อ่ะต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์กันบ้างอ่ะขอดูพลังงานของคนที่เกิดในวันศุกร์หน่อยสิคนที่เกิดในวันศุกร์ดวงชะตาจะเป็นเช่นไรอ่ะขอดูพลังงานหน่อยคนที่เกิดในวันศุกร์เนาะ โอเคขอดูพลังงานหน่อยคนที่เกิดในวันศุกร์ คนที่เกิดในวันศุกร์ใบที่หนึ่งมาค่ะใบที่สองมาค่ะใบที่สามมาค่ะโอ้ใบที่สี่มาค่ะอ่าใบที่ห้ามาค่ะ โอ้ โอ้โอ้ดูจากพลังงานตรงนี้คนที่เกิดในวันศุกร์ต้องบอกเลยนะโอ้โหคนที่เกิดในวันศุกร์ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์ที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าตั้งแต่สิบหกมีนาจะนำพาเงินทองหลั่งไหลไหลมาเทมาเข้าสู่ชีวิตคุณค่ะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ชีวิตของคุณเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมีความมั่นคงในชีวิตแล้ว ถ้าเป็นเรื่องการงานมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งพร้อมมาด้วยเงินเดือนหรือว่าอะไรบางสิ่งหรืออาจจะเป็นเงินโบนัสหรืออะไรต่างๆเงินที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะถ้าทำธุรกิจต้องบอกเลยช่วงนี้ธุรกิจรุ่งมากรุ่งเรืองรุ่งโรจน์มากมีโอกาสที่จะขยับขยายเติบโตนะหรือว่า ถ้าเพิ่งเริ่มก็ต้องบอกเลยเป็นรูปเป็นร่างมากมีความมั่นคงมากขึ้นมากเลยนะส่วนถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของการเงินต้องบอกว่าโอ้โหโชคลาภมีนะมีโอกาสมีโชคมีลาภคู่อาจจะให้โชคลาภคนรอบตัวอาจจะให้โชคลาภบ้านเรือนอาจจะให้โชคลาภนะมีโอกาสจะมีโชคมีลาภนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะศาลพระพงพระภูมิอะไรต่างๆนะศาลตายายอะไรที่อยู่ที่บ้านนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่บ้านจะให้โชคให้ลาภกับคุณนะส่วนในเรื่องของ การเงินการเงินจะหลั่งไหลไหลมาเทมานะมีโอกาสทางการเงินมากมายอาจจะเพราะการงานมันดีนะธุรกิจมันรุ่งเรืองมันก็เลยทำส่งผลให้การเงินก็ดีตามไปด้วยนะช่วงเวลานี้การเงินอู้ฟู่อู้ฟ้ามีโอกาสว่าจะได้เป็นเศรษฐี ส่วนในเรื่องของความรักต้องบอกเลยช่วงนี้โชคดีโชคดีมีโอกาสว่าจะมีเศรษฐีมาตกหลุมรักเออจะมีคู่นะที่พาปังพารวยนะคู่ที่เสริมทรัพย์คู่ที่เสริมดวงในเรื่องของการเงินการทองนะคบกันแล้วพากันรวยพากันปังคบกันแล้วพากันเสริมดวงในเรื่องของทรัพย์ให้เพิ่มพูนเออ ใครแล้วคำนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ เอาล่ะสุดท้ายแล้วคนที่เกิดในวันเสาร์กันบ้างค่ะมาดูกันซิว่าคนที่เกิดในวันเสาร์เนาะดวงชะตาจะเป็นอย่างไรเนาะตั้งแต่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปใบที่หนึ่งมาค่ะ ใบที่สองมาค่ะใบที่สามมาค่ะโอเคใบที่สี่มาค่ะโอ้โห รวยรวยอ่ะเออใบที่ห้าโอ้โห โอ้คนที่เกิดในวันเสาร์ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์ที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าดวงชะตาคุณเปิดฟ้าเปิดเป็นนาทีชีวิตของคุณแล้วดวงพลิกฟื้นไปสู่จุดใหม่ที่ต้องบอกเลยยิ่งใหญ่กว่าเดิม ดวงชะตาต้องบอกเลยมีโอกาสว่าจะได้ส้มหล่นมีโชคมีลาภมีความสำเร็จมีความยิ่งใหญ่มีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ก้าวหน้าร่ำรวย ถ้าเป็นเรื่องของการงานต้องบอกเลยมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งโปรโมทปรับตำแหน่งเลื่อนระดับอะไรต่างๆมีโอกาสเลยหรือโยกย้ายก็จะไปใหญ่กว่าเดิมโยกย้ายก็จะไปปังกว่าเดิมโยกย้ายแล้วอาจจะได้ตำแหน่งที่เติบโตมากกว่าเดิมเออถ้าเป็นในเรื่องของธุรกิจต้องบอกเลยช่วงนี้ธุรกิจดีมากนะมีโอกาสมีชื่อเสียงนะในเรื่องของธุรกิจเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ารุ่งโรจน์นะมีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาการเงินดีมากนะมีโอกาสว่าการเงินการทองจะดีเป็นจังหวะชีวิตที่ดีมากๆมีส้มหล่นนะได้โอกาสดีๆในเรื่องของการงานธุรกิจส้มหล่นมาหลั่งไหลไหลมาเทมาเลยการเงินจะไหลกองการทองจะไหลมามีโอกาสว่าการเงินนะจะดีมากๆมีเงินเขาเรียกว่ามีเงินเป็น หลั่งไหลไหลมาเทมามีการเงินเป็นทรัพย์เป็นสินเป็นเงินเป็นทองได้เงินก้อนโตได้เงินก้อนใหญ่ได้เงินหลั่งไหลไหลมาเทมานะส่วนในเรื่องของโชคลาภต้องบอกเลยมีแน่นอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคให้ลาภไปทำบุญที่ไหนมาบ้างมีโอกาสมีดวงส้มหล่นมีดวงได้โชคได้ลาภได้ความสำเร็จนะได้ได้ทรัพย์ก้อนใหญ่ได้ทรัพย์ก้อนโตนะได้เงินเข้าอ่ะต้องแบบว่าเป็นดวงดูดทรัพย์เออดวงดูดเงินช่วงเวลานี้มีโอกาสทางการเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาจำนวนมากมายมหาศาลนะ มีโชคมีลาภการเงินจะไหลกองการทองจะไหลมานะบุญกุศลที่สร้างมาจะส่งผลให้คุณมีโอกาสในเรื่องของโชคลาภและการเงินนะ โชคลาภจะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่คุณไปทำบุญมาหรือการเดินสายทำบุญหรืออะไรต่างๆหรือการที่คุณไปทำบุญมา จังหวะที่คุณไปทำบุญหรือการจังหวะที่คุณสร้างบุญสร้างกุศลจะทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้โชคลาภอะไรบางอย่างนะหรือช่วงเวลาที่คุณสบายอกสบายใจอาจจะมีโชคหลั่งไหลไหลมาเทมามีโชคลาภลาภลอยมาให้เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะส่วนในเรื่องของความรักช่วงนี้นาทีทองต้องบอกเลยมีโอกาสได้เจอคนรักที่จะผลักดันชีวิตของคุณไปสู่จุดที่สูงขึ้นดีขึ้นเนอะมีโอกาสได้พบรักกับคนใหญ่คนโตคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีคนที่มีชีวิตที่ดีและจะนำพาชีวิตของคุณนะให้ดีตามไปด้วยหรืออาจจะได้เจอนะพบรักกับคน ที่มีชีวิตที่ก้าวหน้านะเหมือนเหมือนคุณอาจจะได้เป็นหนูตกถังข้าวสารเด้อมีโอกาสที่จะได้เจอคู่ที่นำพาชีวิตนะไปสู่ ชีวิตที่เจริญเติบโตก้าวหน้าหรือผลักดันกันทำให้เจริญเติบโตก้าวหน้ามีโอกาสสมหวังในความรักช่วงนี้ดวงดีดวงเด่นดวงจะได้เป็นคนที่มีความโชคดีได้โชคลาภเติบโตก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในธุรกิจนะการเงินหลั่งไหลไหลมาเทมามีโชคลาภมีลาภลอยนะมีสิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิตนะต้องบอกเลยคนที่เกิดในวันเสาร์ช่วงนี้นาทีทองของชีวิต ช่วงนี้จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเป็นดวงโชคดีเป็นช่วงเวลาที่คุณโชคดีสุดๆไปเลยจ้าเออใครแล้วเข้านายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย